คือส่วนใหญ่เวลาพอถ้ามันไม่มีปัญหาเปิดไฟแล้วไฟสว่างเข้าห้องน้ำแล้วกดชักโครกได้ จะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเราอะครับเราจะดังตอนที่มันมีปัญหานี่แหละครับ
ในหน่วยงานวิศวกรรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะฮะกลุ่มแรกก็คือในเรื่องของกลุ่ม O&M นะฮะก็คือ Operation กับ Maintenance นะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มเกี่ยวเรื่องของการก่อสร้างนะครับซึ่งกลุ่ม Operation Maintenance ก็จะมีทางคุณสมบูรณ์เป็นคนดูแล ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของก่อสร้างนะฮะก่อสร้างนี่ก็จะมีกลุ่มหลักๆประมาณ 4-5 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มของทางก่อสร้างโครงการนะครับกลุ่มของเรื่องของการบริหารโครงการ ซึ่งคุณปีดูแลอยู่นะครับแล้วก็มีกลุ่มเรื่องของการออกแบบโครงการพิเศษนะฮะซึ่งทางคุณไพบูลย์ดูแล แล้วก็มีกลุ่มออกแบบงานวิศวกรรมนะฮะซึ่งก็จะมีทีม in-house ที่เป็นดีไซเนอร์ดูแลอยู่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่อง best practice เรื่องของ Monitor และ Control นะครับซึ่งก็คือกลุ่ม COE ของวิศวกรรมนะฮะซึ่งตอนนี้เราเรียกว่า Engineering Excellence นะครับซึ่งมีอาจารย์วรรณวิทย์เป็นคนดูแลอยู่นะครับถัดไปก็จะให้ทางคุณสมบูรณ์นะฮะได้พาพวกเราไปดูว่าช่างเขาทำงานกันยังไงนะฮะเครื่องจักรมีอะไรบ้างนะฮะที่อยู่เบื้องหลังภายใต้ตึกอันสวยงามของเรานะครับก็เดี๋ยวสักครู่จะให้คุณสมบูรณ์พาทัวร์นะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สยามพารากอนชั้น 4 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์นะครับว่า ห้องทำงานของวิศวกรรมเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ จากอธิบายคร่าวๆนิดนึงว่าในส่วนของวิศวกรรมตอนนี้เรามีพนักงานที่ดูแลที่เป็นช่างอยู่ทั้งหมดประมาณ 180 คนนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นส่วนงานเครื่องกลไฟฟ้านะครับ แล้วก็โยธานะครับรวมทั้งส่วนงานที่เป็นงานสนับสนุนอย่างเช่นงาน AV เครื่องเสียงนะครับ งานดูแลเรื่องประหยัดพลังงานต่างนะครับ ที่เราก็มาอยู่กันที่ชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 เนี่ยจะเป็นชั้นที่ตั้งของพวกห้องเครื่องระบบงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีส่วนหลักๆ ก็เป็นเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ซึ่งการดูแลของเราเนี่ยเราก็ต้องมีทีมวิศวกรที่เชี่ยวชาญนะครับรวมทั้งช่างเทคนิคที่มีประสบการณ์ในการดูแลบำรุงรักษานะครับ หัวใจสำคัญในเรื่องของการดูแลเนี่ยส่วนหนึ่ง นอกจากความรู้ทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ในแง่ของการทำงานที่ safety ต่อตัวพนักงานเองนะครับ แล้วก็ต่อในเรื่องของการให้บริการที่มีเสถียรภาพนะครับในการทำงานของระบบนะครับ
ผมอาจารย์บรรณวิทย์นะครับ ก็ดูแลในส่วนของ Engineering Excellence นะครับ ก็ในกลุ่มงานนี้ก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือว่า เป็นเรื่องของ standardization นะครับ ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกมาตรฐานต่างๆ ทางวิศวกรรมนะครับ อีก part หนึ่งก็คือที่เราบอกว่าเป็นเราจะต้องเป็น excellence นั่นก็คือเรื่องของ develop นะครับ ทีนี้ในส่วนของ develop เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2 part นะครับ part หนึ่งก็คือเรื่องของการ develop คน นะครับ ในส่วนของ Engineering Excellence ก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ competency ของช่างนะครับ โดยหลักๆของเราเราต้องการให้ช่างของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานทดแทนกันได้ นะครับ อีกพัฒนาหนึ่งก็คือเราจะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับพวก innovation ทาง engineering นะครับ เรามี in-house training ในสายงานวิศวกรรมของเรานี่เรามี train กัน ทุกสัปดาห์ นะครับ มีทุกสัปดาห์ก็มีพี่ๆที่เป็นผู้บริหารกลุ่ม เป็นผู้บริหารฝ่าย เป็นหัวหน้าส่วนเนี่ยมาเป็นวิทยากรสอน ในมาแชร์ knowledge ให้กับน้องๆ นะครับ แล้วก็ เราก็มีการ อัดเป็นคลิปเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปให้เรียนกันต่อ ในคนอื่นสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เพื่อพยายามที่จะให้เขามีทักษะในการทำงานที่สูงขึ้นนะครับ
แลฝ่ายออกแบบเป็นการพิเศษ แล้ว ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานดีไซน์ของเราทั้งหมด ก็คือทุกศูนย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราออกแบบหน้าร้านของเราหรืออาคารของเรา แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่ทำงานหรือว่าการใช้งานประโยชน์ใช้สอยภายในบริษัทเราด้วย
เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นรับช่วงต่อจากทางของทางพี่หนูนะครับก็โดยการที่ไปหามีส่วนจัดซื้อก็ไปหาจัดหาผู้รับเหมามาดำเนินการตามแบบที่ฝันเอาไว้กันนะครับ control budget นะครับแล้วก็ control งานก่อสร้างแล้วก็การควบคุมงานก่อสร้างให้ได้ตามแบบที่ ควรจะเป็นนะครับ
เหตุการณ์ไหนที่แบบ ทำให้ตื่นเต้นแบบเออเต้นอย่างนี้ไหมเช่นแบบ ไฟดับน้ำไม่ไหล
<laughs> โอ้โห
จริงๆเราตื่นเต้นทุกวันเลย
<laughs>
คือน้ำที่รั่วนี่รั่วทุกวัน
ใช่ใช่
มันจะรั่วมากรั่วน้อยแล้วแต่กรณีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแก้กันไปนะครับ
คือส่วนใหญ่เวลาพอถ้ามันไม่มีปัญหาเปิดไฟแล้วไฟสว่างเข้าห้องน้ำแล้วกดชักโครกได้ จะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเราอะครับ เราจะดังตอนที่มันมีปัญหานี่แหละครับ สามคำก็ต้อง MDB นะครับ MDB นี่เราไม่ใช่ Main Distribution Board นะครับมันไม่ใช่อุปกรณ์จ่ายไฟนะไม่ใช่ตู้ไฟฟ้านะครับ แต่ MDB ของเราก็คือว่า M ก็คือมาจากคำว่า maintain นะครับณปัจจุบันตอนนี้ทีมของเราก็ต้อง maintain รักษามันไว้นะครับทำให้ไอ้ระบบต่างๆของเราเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ตามที่มันควรจะเป็นนะครับ D ก็คือตัวนี้ก็คือ D คือ develop นะครับ นอกจากเราจะ maintain แล้วเราก็ต้อง develop คือพัฒนามันขึ้นไปให้มันทันสมัยให้มันดีนะครับ แล้วก็ให้มันประหยัดนะครับ ส่วนB ตัวสุดท้ายก็คือ build นะครับ ก็คือทำความฝันนะครับให้เป็นความจริงนะครับทำความฝันของพี่หนูนะครับให้เป็นความจริง <laughs> โดยพี่เล็กนะครับ แล้วก็เอามา maintain โดยพี่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ develop โดยผมนะครับนี่คือ MDB ของเรานะครับ